สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natetawan Suwanno นะคะ วันนี้นะคะ ดิฉันนะคะจะมาพูดเกี่ยวกับ Air New Zealand เอ่อสายการบินของประเทศ Air New Zealand นะคะ ค่ะ Air New Zealand นะคะ เป็นสายการบินแห่งชาติของประเทศ Air New Zealand ค่ะ ก่อขึ้นในปีคศหนึ่งเก้าสี่ศูนย์นะคะ หรือพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ค่ะ มีท่าอากาศยานหลักคือท่าอากาศยานนานาชาติออกแลนด์นะคะ ให้บริการไปยังจุดหมายปลายทางในเอเชีย ยุโรป อเมริกาเหนือ และโอเชียเนียค่ะ ซึ่งเป็นจุดหมายหลักของสายการบิน สายการบินเป็นหนึ่งในสมาชิกของพันธมิตรสายการบิน Star Alliance นะคะ ต่อมาค่ะ Air New Zealand นะคะ บริษัทของเขานะคะ เชื่อว่าความสำเร็จของ Air New Zealand นั้นเชื่อมโยงกับความสำเร็จของประเทศนิวซีแลนด์นั่นเองค่ะ และภารกิจนี้จะเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนของเขาทุกๆวันค่ะ Air New Zealand นะคะดำเนินงานเครือข่ายทั่วโลกที่ให้บริการผู้โดยสารขนส่งสินค้าไปยังประเทศต่างๆ และภายในประเทศนิวซีแลนด์ด้วยนะคะ ถึงประมาณโดยประมาณนะคะ สิบเจ็ด ล้านคนต่อปีค่ะ ความสำคัญเชิงกลยุทธ์และความได้เปรียบของการแข่งขันของ Air New Zealand นะคะ อยู่ในเขตแปซิฟิก ซึ่งเครือข่ายของสายการบินได้ขยายจากนิวซีแลนด์สู่ออสเตรีย เอเชีย และ ยู เอส เอ ค่ะ Air New Zealand นะคะ ได้ดำเนินงานเชื่อมต่อกับลอนดอนนะคะ และผ่านพันธมิตรทั่วโลกเชื่อมต่อกับนิวซีแลนด์ไปยังยุโรปและอื่นๆค่ะ ด้วยเที่ยวบินกว่า สามพันสี่ร้อย เที่ยวบินโดยเฉลี่ยต่อสัปดาห์ไปยังจุดมุ่งหมายปลายทางในประเทศและระหว่างประเทศค่ะ รายได้นะคะ เกิดจากการดำเนินงานร่วมร่วมกับของ Air New Zealand นะคะ อยู่ที่ ห้าจุดห้า พันล้านเหรียญสหรัฐในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ซึ่งเกิดจากฝูงบินกว่าร้อยลำนะคะ และพนักงานกว่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย คนทั่วโลกค่ะ Air New Zealand นะคะ มีโลโก้นะคะที่มีสีขาวและสีดำค่ะ สัญลักษณ์ที่ปรากฏบนหางเครื่องบินนะคะ ของ Air New Zealand เนี่ยนะคะ ก็คือโกลุค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของชาวเมารีนิวซีแลนด์นะคะ ที่มีรูปร่างเป็น เป็นเกลียวของใบเฟิร์น มันหมายถึงชีวิตใหม่ การต่ออายุของความหวังในอนาคตเองค่ะ ขอบคุณค่ะ
สายการบินนิวซีแลนด์ของเรานะครับ ข้อได้เปรียบในการแข่งขันของเราคือกลยุทธ์ที่มันเรียบง่าย และพิสูจน์แล้วเพื่อความสำเร็จ ธุรกิจหลักของประเทศยืดหยุ่น เครือข่ายของประเทศของเราที่ไม่มีเปรียบ โดยบริการศูนย์หลักที่ประมาณ ยี่สิบ แห่งนะครับ ทั่วนิวซีแลนด์ เป็นแบรนด์ที่มีความแข็งแกร่ง มีวัฒนธรรมการบริการที่เป็นมีชื่อเสียงเป็นอย่างมาก จากบันทึกจากลูกค้าและความพึงพอใจของลูกค้านะครับ สุขภาพแบรนด์ที่แข็งแรง มีส่วนช่วยของพนักงานด้วยครับ แปซิฟิกเน้นเครือข่ายระหว่างประเทศนะครับ เครือข่ายระหว่างประเทศที่ขับเคลื่อนโดยพันธมิตรของเรา ภายใต้กลยุทธ์ Pacific Rim ของเรา พันธมิตรการแบ่งรายได้ของ Air New Zealand ได้รับผลประโยชน์ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น และผู้นำตลาดในระหว่างประเทศที่มีความสำคัญบางแห่งของเรารวมถึง ยู เอส เอ สิงคโปร์ ฮ่องกง และไชน่า โปรแกรมความภักดีของ AirPoint นะครับ เป็นโปรแกรม AirPoint ของเราถูกมองว่าเป็นโปรแกรมที่มีความภักดี และก็เป็นสิ่งที่มามีค่าในนิวซีแลนด์นะครับ เพื่อให้สมาชิกของเรามีสกุลเงินที่ง่าย และก็โปร่งใสที่สุดในโลก AirPoint Dollar เป็นแรงผลักดันที่ให้สมาชิกเติบโตอย่างแข็งแกร่ง ด้วยสมาชิกกว่า สามพัน ล้านคน AirPoint ยังให้ข้อมูลที่มีค่าแก่ Air New Zealand เราด้วย ช่วยเข้าใจสิ่งที่ลูกค้าและประสบการณ์การเดินทางของพวกเราได้ดียิ่งขึ้น มุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงต้นทุนอย่างยั่งยืนนะครับ ฝูงบินที่เรียบง่ายทันสมัยของเรามีอายุถึง เจ็ดจุดสาม ปีแล้ว และมีส่วนช่วยเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มส่วนส่วนที่มีประสิทธิภาพของเราดำเนินงานของเรา Air New Zealand กำลังใกล้จะเสร็จที่ในโครงการฝูงบิน ซึ่งส่งมอบเครื่องบินที่ดีที่สุดในระดับเดียวกัน และกำหนดสำหรับการตลาดของนิวซีแลนด์นะครับ ฝูงบินของเราประกอบไปด้วยเครื่องบินที่ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเครื่องบินน้อยลง ซึ่งทั้งคู่เป็นสายการบินที่มีโครงสร้างต้นทุนที่มีการแข่งขันสูงครับ
ความแข็งแกร่งทางการเงินระดับการลงทุน เรามีประวัติที่พิสูจน์แล้วว่าประสบความสำเร็จในการทำกำไรผ่านรัฐจักรของ Air New Zealand ส่งผลกำไรเป็นบวกทุกปีตั้งแต่ปี สองห้าสี่หก และจ่ายเงินปันผลให้แก่ผู้ถือหุ้นของเราทุกปีตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด การตอกย้ำความสำเร็จในการสร้างผลตอบแทนที่แข็งแกร่ง Air New Zealand มีระดับความน่าเชื่อถือของ บี เอ เอ ทู จาก มูดี้ ด้วยแนวโน้มที่มั่นคงทำให้เราอยู่ในระดับต้นๆของสายการบินทั่วโลก การพัฒนาอย่างยั่งยืนอัดแน่นความสำเร็จของนิวซีแลนด์ สังคม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจ ที่ Air New Zealand เรารู้ว่าความสำเร็จของเรานั้นเชื่อมโยงกับความสำเร็จของประเทศนิวซีแลนด์อย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ในทำนองเดียวกัน ประเทศนิวซีแลนด์ที่ประสบความสำเร็จต้องการ Air New Zealand ที่สำคัญและเจริญรุ่งเรือง เป็นเวลาเกือบ แปดสิบ ปีที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างของสังคมของเรา เพื่อให้มั่นใจว่าเราเป็นธุรกิจที่แข็งแกร่งและมีชีวิตชีวาเป็นเวลาอย่างน้อย แปดสิบ ปี มันเป็นเรื่องสำคัญที่เรามุ่งมั่นเพื่อวัตถุประสงค์ที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเรา นั่นคือการเติมพลังให้กับความสำเร็จของเรา นิวซีแลนด์ในด้านสังคม สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจ เรารู้ว่านี่คือการเดินทางและ เราไม่สามารถบรรลุได้ด้วยตนเอง เราต้องการความพยายามร่วมกันอย่างต่อเนื่องและการทำงานร่วมกันอย่างแน่นแฟ้นกับพนักงาน ลูกค้า ซัพพลายเออร์ และธุรกิจนิวซีแลนด์อื่น ๆ พวกเราต้องสร้างความแตกต่างที่ท้าทาย ซึ่งจะกำหนดอนาคตที่แข็งแกร่งสำหรับบริษัทและนิวซีแลนด์ของเรา Air New Zealand Uniform Air New Zealand เริ่มต้นกระบวนการออกแบบชุดเครื่องแบบใหม่สำหรับลูกเรือและพนักงานสนามบิน ผู้จัดการทั่วไปของ Air New Zealand แบรนด์ระดับโลกการตลาด โจดี้ วิลเลียม กล่าวว่า ชุดเครื่องแบบหันหน้าเข้าหาลูกค้าของสายการบินที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดและเป็นตัวแทนของประเทศนิวซีแลนด์ในเวทีระดับโลก การออกแบบที่ประสบความสำเร็จจะดึงดูดวิญญาณชาวนิวซีแลนด์และแบรนด์ Air New Zealand และเป็นสิ่งที่คนเรารู้สึกภาคภูมิใจในการสวมใส่ในขณะเดียวกัน เครื่องแบบจะต้องเป็นจริงและตอบสนองความต้องการของบุคคลหลายพันคนที่ทำงานในบทบาทและสภาพแวดล้อมที่หลากหลายทั่วทุกมุมโลก เครื่องแบบปัจจุบันของเดมทริสเป็นที่รักของพนักงานของเรามุ่งมั่นที่จะสร้างความสำเร็จว่าชุดต่อไปจะเป็นไปตามมาตรฐานเดียวกัน
จากการปฏิบัติการอย่างรวดเร็วนะคะ เครื่องบิน Air New Zealand ค่ะ มีขนาดแตกต่างกันตั้งแต่ Bombardier คิว สามร้อย ไปจนถึง Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ดถึงสามร้อย นะคะ ตรวจสอบตารางด้านข้างสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับฝูงบินนะคะ ปฏิบัติการของ Air New Zealand ใช้งานฝูงบิน ณ วันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสาม นะคะ การจดทะเบียนนะคะ Air New Zealand จำกัดจดทะเบียนในปี สองสี่แปดสาม นะคะ และจดทะเบียนในนิวซีแลนด์ภายใต้พระราชบัญญัติบริษัท พศ สองห้าสามหก จดทะเบียนเพื่อดำเนินธุรกิจในออสเตรเลีย ภายใต้ เอ บี เอ็น เจ็ดศูนย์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 สามหนึ่งสองหกแปดห้า นะคะ ตลาดหลักทรัพย์นิวซีแลนด์ เอ็น แซด เอส อี นะคะ รหัส เอ ไอ อาร์ นะคะ วันที่ของรายชื่อเต็มวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า นะคะ หุ้นสามัญของ Air New Zealand จดทะเบียนใน เอ็น แซด เอส อี พร้อมชื่อไม่เป็นทางการหรือว่าไม่เป็นมาตรฐานนะคะ หรือ เอ็น เอส การแต่งตั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากเนื่องจากบทบัญญัติเฉพาะของรัฐธรรมนูญ บริษัทรวมถึงสิทธิในการแนบกีวีหุ้นในในเมืองหลวงของบริษัทที่จัดขึ้น โดยรัฐบาลนิวซีแลนด์และข้อจำกัดในการควบคุมความเป็นเจ้าของและการโอนหุ้นสามัญ ตลาดหลักทรัพย์ออสเตรเลีย เอส เอส เอ็กซ์ นะคะ รหัส เอ ไอ แซด นะคะ วันที่จดทะเบียนเต็ม หนึ่ง กรกฎาคม สองห้าสี่ห้า นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาคร่าวๆของ Air New Zealand ค่ะ กลุ่ม Air New Zealand ขอขอบคุณค่ะ